สวัสดีครับ นี่ก็เป็น Hot Tip ทิปที่สี่แล้วนะครับ ก็ ทิปนี้นะครับ ก็ขอบ่นนิดนึงนะครับ เพราะว่า อันนี้เจอมากับตัวนะครับ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่กับผมเองนะ กับคนที่ รอบข้างนะ คนรู้จัก นะครับ ในเรื่องของอีเมลนะครับ ที่มีปัญหานะฮะ นี่เป็น เคสเล็กๆน้อยๆมากนะ แต่สำคัญมากนะครับ สำคัญมากๆ วันนี้ไม่ได้จะมาสอน เอ่อ ในเรื่องของการสมัครอีเมลนะครับ เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เทรนนิ่งนะฮะ มันเป็นทิปนะฮะ มันเป็นทิปเทคนิคนะครับ เอ่อ ที่อยากจะมาแนะนำทิปของวันนี้นะฮะ ก็คือเวลาเราสมัครอีเมลนะครับ หลายคน สมัครอีเมลฟรีนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยให้ความสำคัญนะฮะ หรือว่าอาจจะไม่สนใจก็ได้นะครับ ว่าการสมัครอีเมลนะครับ อย่างเช่นของ Gmail อย่างเงี้ยนะฮะ ของ Hotmail หรือตอนนี้เปลี่ยนเป็น Outlook นะครับ เอ่อ หลายคนก็ สมัครนะ ก็สมัครเพื่อที่จะให้มัน ใช้งานได้นะครับ ใช้อีเมลได้นะฮะ เท่านั้น แต่หารู้ไหมว่าการสมัครครั้งแรกนั้นก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ มันเป็นอีเมลที่เรา สมัครเพื่อที่จะใช้งานถูกไหมนะครับ นะ ก็น่าจะถูกนะ <laughs> ว่า เราสมัครก็เพื่อใช้อีเมลนะ ใช้ให้เรามีอีเมลไว้ติดต่อสื่อสารเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ มันก็อำนวยความสะดวกให้เรานะฮะ เป็นประโยชน์อีก ช่องทางหนึ่งในการติดต่อสื่อสารนะครับ เราก็ต้องให้ความสำคัญกับมันบ้างเล็กน้อยนะครับ เอ่อ ในส่วนหนึ่งนะฮะที่หลายคนพลาดนะฮะ เวลาเราสมัครอีเมลก็คือการให้ข้อมูลจริงนะครับ เนื่องด้วยความ ง่ายๆอะไรก็ตามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นคิดว่าเออคุณใส่อะไรลงไปก็ได้นะครับ มันกดสมัครไม่ได้ มันก็เราก็ใช้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็โอเคนะฮะ มันก็ได้จริงๆนะฮะ สมัครไปมันก็ใช้ได้จริงๆครับ แต่พอมีวันหนึ่งคุณลืมรหัสผ่านนะฮะ หรือว่าระบบเกิด เอ่อ บอกว่ามี ผู้ไม่หวังดีเข้ามาป่วนนะฮะ ทำให้โดนแฮ็กระบบไปโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นบริษัทที่ใหญ่โตเก่งมาแค่ไหนก็ตามนะฮะ ก็ยังโดนแฮ็กได้นะครับ อาจจะโดนแฮ็กรหัสผ่านไปที่อาจจะต้อง ถอดรหัสนะฮะ ก็คือเขา ทำการเข้ารหัสผ่านของเราอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าแฮกเกอร์ก็จะเอาไปถอดรหัสแล้วก็เข้ามาใช้งานอีเมลของเราได้นะครับทำให้มารู้เรื่องเกี่ยวกับข้อมูลอื่นๆนะฮะในประเทศไทยผมอาจจะยังไม่พูดถึงบัตรเครดิตนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างน้อยมากนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการแฮ็กเอาไปเพื่อที่จะไปก่อกวนหรือไปเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันเยอะแยะนะฮะอันนั้นเรา ยกประเด็นไปนะฮะไปคุยกันอีกในตอนหน้านะฮะที่ที่ จะทำต่อไปนะฮะแต่ว่าในในตอนนี้นะฮะก็คือผมเห็นเคสหนึ่งนะฮะมีน้องคนหนึ่งมานะฮะบอกว่า ตัวเองใช้อีเมลนี้แหละ รหัสผ่านก็รหัสผ่านนี้ใช้มาโดยตลอดเลยนะฮะแต่วันหนึ่งเข้าไม่ได้นะครับก็ไม่รู้ว่าเหตุผลใดนะฮะเขาอาจจะปรับปรุงระบบทำให้ไปกระทบกับส่วนรหัสผ่านแล้วทำให้เราจะต้องไป ทำการ กู้รหัสผ่านนะครับกู้รหัสผ่านโดยเราต้องกรอกข้อมูลที่มันเป็น ข้อมูลที่เราเคย สมัครไว้นะฮะในตอนสมัครสมาชิกอีเมลสมัครเปิดใช้อีเมลครั้งแรกเนี่ย นะฮะแต่ปรากฏว่า ใส่ข้อมูลไปแบบ บางทีก็ใส่ไปแบบมั่วๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทำให้ อ่ะแล้วเราจะกู้ได้ยังไงนะครับในเมื่อตอนนั้นเราใส่ไปมั่วๆนะฮะ ก็เลยเนี่ยแหละครับก็เลยมาแนะนำว่า ข้อมูลบางอย่างเราสามารถเปิดเผยได้นะครับเราก็ใส่ไปบ้างนะฮะอย่างเช่น ฟอร์มนี้นะฮะผมไม่ได้มาสอนสมัครอีเมลนะฮะอย่าลืมว่าคลิปนี้เป็นทิปเทคนิคล้วนๆนะครับ ชื่อนามสกุลอ่าโอเคคุณใส่ไปเลยเหอะไม่ไม่ไม่น่าจะซีเรียสนะเพราะว่า คนที่ติดต่อคุณเวลาคุณส่งอีเมลไปอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลคุณมันดูมันดูว่าคุณเป็นบุคคลที่อ่า positive นะคือเป็นบุคคลที่ โอเคเป็นบุคคลจริงๆนะไม่ใช่กิ๊กก๊อกไม่ใช่ตั้งชื่ออะไร ติงตองบ้าบอไปนะฮะคุณตั้งชื่อนามสกุลคุณเวลาคุณส่งไป ส่งพอร์ตงานไปหรือว่าส่ง อีเมลไปติดต่อธุรกิจอะไรบางอย่างมันก็ดูโอเคนะนั่นก็คือคุณอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมภานุพงศ์สุริฉายอะไรเงี้ย ผมส่งเมลไปหาใครชื่อมันก็จะขึ้นเลยว่าภานุพงศ์สุริฉายโอเคคนที่เขารับเขาก็จะได้ mark ไว้ว่าอ่ะคนชื่อนี้นะฮะเป็นคนจริงๆไม่ใช่เป็นสแปม mark เอาไว้ว่าถ้าส่งเมลมาอีกรอบหลังนะฮะก็ให้รับเอามาไม่ใช่ดีดไปถังขยะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนใหญ่คนที่ตั้งชื่ออะไรที่มันแบบ วุ่นวายติงต้องอะไรเงี้ยชื่อแบบน่ารักคิกขุอะไรเงี้ยนะฮะก็ส่วนใหญ่เวลาส่งอีเมลไปหาคนอื่นแล้วเขาไม่รู้จักมันก็จะดีดไปตรงถังขยะไปสแปม มันก็ทำให้เกิดปัญหาที่ว่าอ่ะส่งไปแล้วทำไม เมลไม่ถึงอะไรเงี้ยจริงๆมันไปอยู่ในถังขยะนะฮะไปอยู่ในส่วนของ junk ส่วนของสแปมอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็วุ่นวายที่จะต้องไปเปิดดูว่าอ่ะอยู่ใน junk หรือเปล่าหรือว่ามา inbox แล้วนะฮะ ตรงนั้นนะฮะก็ใส่ไปให้มันถูกต้องซะนะครับ ส่วนชื่อผู้ใช้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็ก็แล้วแต่จะตั้งนะครับ รหัสผ่านนะฮะก็อยากจะให้แนะนำนิดหนึ่งนะฮะส่วนใหญ่อีเมล แนวหน้านะฮะอย่าง Yahoo นะฮะ Hotmail ที่เป็น Outlook แล้วนะครับแล้วก็ Gmail นะฮะก็ เขาก็บังคับนะฮะให้มีทั้งตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่มีทั้งตัวเลขนะฮะ มีตัวอักษรให้ แปดถึงสามสิบสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เขาจะบังคับแล้วให้ตั้งขึ้นมาผสมกันนะฮะวิธีตั้งมัน มันง่ายมากนะฮะวิธีตั้งผมบอกเลยนะฮะมันมันง่ายมากถ้าเราคิดไม่ออกนะฮะให้เราคิด คำขึ้นมาคำหนึ่งที่มัน เป็นคำอะไรก็ได้นะฮะขึ้นมาในสมองเลยคำหนึ่งนะฮะเป็นคำภาษาไทยนี่แหละเป็นเป็นประโยคก็ได้นะอย่างเช่นบอกว่า ฉันสวยมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉันสวยมากนะฮะเวลาเวลาเราพิมพ์นะฮะอย่างพิมพ์ในช่อง address อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยเราพิมพ์ฉันสวยมาก อันนี้ไม่ได้หมายถึงตัวผมนะ <laughs> ผมตั้งขึ้นมาเป็นเคสนะฮะฉันสวยมากอ่ะเวลาเราพิมพ์ภาษาไทยเราพิมพ์แบบนี้ นะฮะแต่ถ้าเราลองเปลี่ยนภาษาไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับเปลี่ยนแป้นพิมพ์ไปเป็นภาษาอังกฤษแต่พิมพ์ว่าฉันสวยมาก ไม่ใช่ไปแปลงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แค่ ให้เปลี่ยนแป้นเฉยๆแล้วก็พิมพ์ว่าฉันสวยมากเหมือนเดิม นะฮะเนี่ย ฉันสวยมากเหมือนกันนะฮะแต่ปรากฏว่าเรา แป้นเรา ลืมสมมุติว่าลืมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วกันนะมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับมันก็จะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ มีทั้งสัญลักษณ์อยู่ในรหัสผ่าน แล้วคุณก็จะจำเลยคุณก็จะจำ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 ไปตลอดชีวิตเลยว่า รหัสผ่านฉันคือฉันสวยมากนะแต่ ไม่ได้เขียนว่าฉันสวยมากที่เป็นภาษาไทยโดยตรงแล้วก็ไม่ใช่แปลว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษ I am beautiful อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะ I am very beautiful อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็ก็ไม่ใช่นะฮะแต่เป็นการแปลงนะฮะ ส่วนใหญ่นะฮะคนทั่วไปเขาก็จะใช้กันนะฮะ เพราะว่าคำภาษาไทยมันเยอะนะฮะคำภาษาไทยมันเยอะแต่เราแปลงคีย์บอร์ดให้มันเป็นคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษแค่นั้นจบ นะฮะ แฮกเกอร์ไปแปลงนะฮะเวลาเขาเวลาเขาเอาเขาได้รหัสที่เข้ารหัสไปอย่างเงี้ยนะฮะเขาจะใช้การแปลงรหัสนะเทียบรหัสจาก dictionary นะครับคำที่มัน มีอยู่แล้วนะฮะรวมถึงตัวเลขที่มันเป็นเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันทำการถอดรหัสเทียบเคียงกัน ได้อย่างง่ายมากๆนะครับ ได้อย่างง่ายมากๆเขาอาจจะใช้เวลาน้อยลงนะฮะถ้าคุณใส่เบอร์โทรศัพท์ แต่ถ้าคุณใส่ว่าฉันสวยมากแบบนี้นะฮะ อีกหลายปีเลยครับกว่าเขาจะเดารหัสผ่านคุณถูกนะสมมุติโอเคคุณอาจจะไม่ใช้คำว่าฉันสวยมากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้ชื่อหมาก็ได้ชื่อหมาตัวเองที่ตั้งเป็นภาษาไทยน้องหมาตัวเองชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ตั้งอะไรเงี้ยแต่แต่ผมไม่ตั้งหรอกผมตั้งลึกกว่านั้นนะฮะลึกจน ใครไม่สามารถคาดถึงเลยนะ <laughs> ผมก็ ผมก็บางทีก็ยังงงๆนะฮะ การใช้ตอนแรกก็ยังงงๆ แต่หลังๆมาจำขึ้นใจแล้ว เพราะว่าใช้ ใช้มาเรื่อยๆก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็การตั้งรหัสผ่านเนี่ย อย่าไปตั้งอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ บัตร เอ ที เอ็ม เกี่ยวกับ ชีวิตตัวเอง ครอบครัวตัวเองนะฮะ ตั้งให้มันห่างๆออกนิดนึงนะครับ แต่เป็นอะไรที่เรานึกถึงจำได้นะฮะ อ่ะ โอเค เรื่องรหัสผ่านเนี่ยยาวมากนะฮะ ต่อมานะฮะ เบอร์โทร เบอร์โทรนะฮะ เอ่อ ใส่เลยก็ได้นะครับ ใส่เลยก็ได้นะฮะ ใส่ไปเลยก็ได้ แต่ไม่ใช่มั่วนะ ใส่เบอร์ตัวเองเลยนะครับ ใส่เบอร์ตัวเองเลย ใส่เบอร์ตัวเอง ใส่ให้ถูกต้องเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณลืมรหัสผ่านจริงๆ คุณจนใจ คุณไม่รู้จะกู้รหัสผ่านยังไงนะฮะ เบอร์โทรตัวนี้มันก็จะช่วยคุณได้นะครับ เบอร์โทรมันก็จะช่วยคุณได้ เขาอาจจะส่งคีย์บางคีย์มาที่เบอร์โทร เบอร์นี้นะฮะ ส่งเป็น เอส เอ็ม เอส มาให้เราเอาไปกรอกในหน้าเว็บนะฮะ ให้เอารหัสผ่านตัวนี้ไปกรอกในหน้าเว็บอย่างเงี้ย อ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณใส่เบอร์ปลอมไป เขาจะส่งไปที่เบอร์ใคร <laughs> นะครับ เขาจะส่งไปที่เบอร์ใคร ไม่ต้องกลัวว่า เบอร์โทรของคุณจะรั่วไหลออกไปนะครับ เพราะว่าผมไม่ ไม่เคยเห็นอีเมล อีเมลไหนที่เขา ใส่เบอร์โทรไปแล้วมันจะส่งเบอร์โทรไปตามอีเมลนะครับ ยกเว้นเราพิมพ์เข้าไปเองนะฮะ อันนี้เขาก็จะเก็บไว้เป็นข้อมูลความลับฮะ ยิ่ง ยิ่งในเรื่องของบริษัทที่เป็นพวกต่างประเทศพวกนี้ข้อมูลความเป็นส่วนตัวเนี่ยเขาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ปลอดภัยได้นะครับ คุณไม่ต้องกลัวว่าเบอร์โทรคุณจะหลุดไหลไปแล้วแฟนคลับคุณจะโทรมาตามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ก็ไม่ขนาดนั้น วันเกิดวันเดือนปีเกิดอย่างเงี้ยนะฮะ ใส่ให้มันถูกต้องเลยดีกว่านะครับ เขาจะได้คนที่รับเมลหรือว่า ในเรื่องของโปรไฟล์ของคุณมันจะได้เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะ คุณอายุเท่าไหร่คุณก็ใส่ไปเลย ผมเห็นบางคนอยู่ใน Facebook ใส่ไปร้อยเก้าปีอะไรเงี้ย โอ้โห หน้าคุณเพิ่งเกิดอะไรเงี้ย นะ ใส่ไปซะขนาดนั้นอะไรเงี้ย ผมก็ไม่เชื่อว่าคุณมีความจริงจังจริงใจในเรื่องการติดต่อสื่อสารแค่ไหนนะฮะ บางทีเราใส่โปรไฟล์อะไรที่มันมั่วๆไป ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสในการติดต่อกันอะไรอย่างนี้จริงๆนะฮะ ก็ ก็โอเคนะ ไม่มีปัญหา แต่สำหรับผมเวลาดู โปรไฟล์ของใครอะไรเงี้ยนะ เห็นอายุเห็นอะไรเงี้ย อ้าวโอเคนะ happy อย่างน้อยๆผมจะได้ไม่เสียมารยาทไปถามคุณนะว่า เออ โทษนะครับ คุณเป็นพี่หรือเป็นน้องผม หรือเป็นคุณอายุแก่กว่าผมเท่าไหร่อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยนะฮะ บางคนเขาก็ เออ รู้สึกไม่ชอบอะไรเงี้ย ทำไมต้องมาถามอายุฉันอะไรเงี้ยนะ บางทีคุณใส่ไปเลยเขาจะได้ไม่ต้องถามนะฮะ บางทีก็ คุณอาจจะใส่อายุจริงคุณแล้วอาจจะมีคนที่เป็น เอ่อ ผู้ใหญ่กว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยมาชอบคุณก็เป็นได้นะฮะ ถ้าใครยังไม่มีแฟนนะ หมายถึงอ่าเพศเพื่ออะไรเงี้ยใส่ไปให้ถูกต้องเลยครับ แล้วก็สมัครไปนะครับ อ่าเนี่ยฮะผมเห็นสอง สองช่องนะฮะของของตัว Yahoo นะฮะเห็นเป็นช่องแรกก็คือ เขาก็ให้ใส่เบอร์โทรเป็นโปรไฟล์นั่นแหละ แต่อันนี้ก็คือเนี่ยมันเป็นในเรื่องของ หมายเลขกู้คืนทางเลือกนะที่เขาถามเบอร์โทรคุณไม่ใช่อะไรหรอกเขาไม่ได้จะเอาไปเผยแพร่อะไรเลยนะฮะเขาเอาไว้ เป็นทางเลือกให้คุณเวลาคุณลืมรหัสผ่านนะครับเขาสามารถ ช่วยคุณช่วยเหลือคุณในการกู้รหัสผ่านตรงนี้ได้นะครับคุณก็ใส่เบอร์โทรตรงนี้เบอร์โทรตัวเองนะฮะ เบอร์โทรทางเลือกคุณอาจจะใส่เป็นเบอร์โทรของญาตินะของแฟนนะอะไรอย่างเงี้ยที่ โอเค อยู่ด้วยกันนะเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเบอร์โทรของคุณถ้าเกิดว่าคุณลืมรหัสผ่านแล้วคุณก็ซวยทำเบอร์นั้นหายด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างน้อยๆคุณใส่เบอร์เพื่อนหรือเบอร์ญาติไปนะฮะอ้าวอย่างน้อยๆเขาเบอร์นั้นเขาใช้มาเป็นสิบสิบปีแล้วเขาก็ยังใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณก็สามารถกู้คืนทางเลือกนี้ได้นะครับทำให้เรากลับมาใช้เมลได้นะฮะ อ่ะลองสลับมาดูของอื่นบ้างนะฮะของ Yahoo เมื่อกี้ก็เน้นไปทางเรื่องของโทรศัพท์นะฮะ อันนี้ก็คล้ายๆกันฟอร์มส่วนใหญ่ก็คือชื่อจริงนามสกุลนะเขาต้องการที่จะเอาไปโชว์ว่า เวลาส่งอีเมลไปแล้วให้มันขึ้นเป็นชื่อใครนะครับ ก็ทำให้มีความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายๆนะฮะ ส่วนที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยใส่ให้มันถูกต้องเลยเถอะฮะ ประเทศไทยก็ใส่ประเทศไทยบางคนใส่ ยู เค มาอะไรเงี้ยผมงงเลยอ่ะคุณอยู่ ยู เค แล้วตอนนี้คุณอยู่อังกฤษแล้วอะไรเงี้ยนะก็เพศเพศอะไรเงี้ยอายุใส่ครบอ่าถูกต้อง นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ Hotmail หรือใน Outlook เนี่ยผมเห็นมันจะมีคำถามกันลืมรหัสผ่านนะฮะให้เราตั้งคำถามเองได้ เราก็ควรตั้งนะฮะตั้งในสิ่งที่เรา จำได้นะฮะยิ่งเป็นสมัยวัยเด็กเลยไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยคุณตั้งไปเลยนะฮะไม่ต้องกลัวว่า Microsoft อ่า Hotmail Yahoo อะไรอย่างเงี้ยเขาจะ รู้แล้วเขาจะไปนั่งขำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขามีคนเป็นล้านนะที่ต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มานั่งอ่านทีละคนแต่ว่ามันสำคัญอยู่ที่ตัวคุณนะครับก็คือว่า อ่าตั้งรหัสผ่านกันลืมไปเราอาจจะตั้งเป็น สุนัขตัวแรกของเรา นะฮะเป็นพันธุ์อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเราก็ตอบไปเลยอ่าพันธุ์ พันธุ์บ้านพันธุ์อัลเซเชียนพันธุ์ชิสุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าโอเคพอเวลาเราลืมรหัสผ่านอ่ะเขาถามขึ้นมาว่า สุนัขตัวแรกของเรา เป็นพันธุ์อะไรเงี้ยเราจะได้ตอบได้เพราะมันเป็นข้อมูลของเราเองนะครับเราจำขึ้นใจอยู่แล้วหมาตัวแรกของเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสมมุตินะฮะนามสกุลเก่าแม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็ใช้ได้นะครับนามสกุลเก่าแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้มันมันเป็นคำถาม standard เลยบางครั้งนะมันเป็น คำถามหนึ่งที่เราสามารถตอบได้ด้วยตัวของเราเองเลยเพราะว่ามันมาจากความทรงจำของเรานะครับ ก็ ตอบให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ที่ที่ผมเห็นนะฮะก็คือเนี่ย alternate email นะฮะอย่างอย่างของ Hotmail เนี่ยมันจะมี คำถามกันลืมได้แหละ มีทั้งเบอร์โทรนะฮะเบอร์โทรที่เราสามารถ recover ด้วยการที่เขาจะส่งคีย์มาในเบอร์โทรเรานะครับ แล้วเราก็เอาคีย์นั้นไปป้อนลงใน หน้าของการ recover การเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็จะทำให้ตรงนี้ก็ช่วยเหลือเราได้เยอะนะฮะ เนี่ย alternate email address นี่ก็คือหมายความว่าอีเมลสำรองนะครับ สมมติว่าเราสมัครอันนี้สมัครเป็น Hotmail นะครับ แล้วเรามีอีเมลอื่นไหม อย่างเช่น Gmail อย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าจะเป็นของเพื่อนก็ได้นะฮะ เวลาเพื่อนสนิทหรือญาติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เวลาเวลาลืมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เวลาเราลืมรหัสผ่านอย่างเงี้ย เราก็ไปอ้าวเพื่อนช่วยเราหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ย เรา recover เราให้มันส่งลิงก์ไปที่อีเมลของของเพื่อนนะฮะ ก็ ขอเราเช็คเมล หน่อยดิอะไรอย่างเงี้ย เห็นเมลไหม ขอเราเช็คเมลนี้หน่อยดิ กดลิงก์เข้ามาแล้วก็ทำการเปลี่ยนรหัสผ่าน แค่นี้จบนะฮะ เพื่อนเราก็ คงไม่ใจไม้ไส้ระกำที่จะไม่ช่วยเพื่อนในเรื่องของการ recover อีเมลนะฮะ เกิดข้างในมีคนส่งอะไรสำคัญมาแล้วเราเปิดไม่ได้ อันนี้มันน่า มันน่าเจ็บใจยิ่งกว่านะฮะ มันน่าเจ็บใจยิ่งกว่า การที่จะมา เอ่อเสียเวลาที่จะตั้งในเรื่องของรหัสผ่านในเรื่องของโปรไฟล์ของตัวเองให้มันถูกต้องนะครับ สุดท้ายนะฮะ กลับมาดูของ Gmail นะฮะ ของ Google รายใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ หลายคนก็ใช้อยู่นะฮะ อืม คล้ายๆของเจ้าอื่นนะครับ มีในเรื่องของ วันเกิดเพศนะฮะ ตรงนี้ก็สำคัญอยู่พอสมควร โทรศัพท์มือถือนะฮะ ที่อยู่อีเมลปัจจุบันของคุณนะฮะ ตรงนี้ ที่อยู่อีเมลปัจจุบันของคุณหมายความว่า เป็นอีเมลสำรองนั่นแหละฮะ ก็ บางทีนะฮะเราสมัครนะฮะ มันเป็นอีเมลฟรีอยู่แล้วนะฮะ มันไม่ได้มาเรียกร้องเก็บเงินอะไรเราเลยนะฮะ เราใช้ไปเป็นสิบสิบปีนะฮะ บางตัวผมใช้มาเป็น เกือบ จะเท่าชีวิตผมเลยนะฮะ ตั้งแต่รู้จักคำว่าอีเมลแล้วก็สมัครมาเนี่ย บางบางเมลผมก็ยังใช้อยู่นะฮะ ก็ไม่เห็นเขาเรียกร้องเงินอะไรเลยนะฮะ ก็สมัครได้นะฮะ ก็สมัครไว้ Yahoo ก็สมัครไว้นะฮะ Yahoo สมัครไว้ ก็ใส่ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องปุ๊บทุกอย่างเสร็จปั๊บกลับมาลองมาสมัคร Gmail นะฮะ อีเมลสำรอง แล้วก็ใส่อีเมล Yahoo ลงไปนะครับ ส่วนอีเมลของ Yahoo เราก็อาจจะใส่เป็น อีเมลของ Gmail นะฮะ กลับมาใส่อีกทีนึงนะฮะ อย่างเช่นตอนแรก สมัคร Yahoo ไว้ยังไม่มีอีเมลสำรอง ไม่ใส่เขาก็ยังไม่บังคับนะฮะ แต่เราสามารถกลับมาใส่ได้นะครับ อย่าง Hotmail ก็เหมือนกันนะฮะ ก็ใส่พ่วงๆกันไว้นะครับ เวลาอันนึงมัน เกิด accident เกิดเข้าไม่ได้นะฮะ เราจะได้ กู้ได้ผ่านอีเมลอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็ สำคัญนะฮะสำคัญนะฮะหนึ่งก็คือชื่อนะฮะชื่อนามสกุลอย่างเงี้ยใส่ไปเถอะนะฮะวันเกิดนะครับวันเกิดเดือนปีเพศอะไรอย่างเงี้ย เบอร์โทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยที่อยู่ปัจจุบันอะไรเงี้ยใส่ไปเถอะนะฮะยกเว้นว่าคุณ คุณคงไม่แคร์อะไรกับอีเมลอันนั้นของคุณมากอะไรเงี้ยบางที คุณอาจจะลืมมันไปแล้วคุณก็ลืมไปเลยไม่ใช้ก็ได้ไม่เป็นไรข้างในมีอะไรก็ช่างหัวมันอะไรเงี้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็เออไม่ต้องสนใจก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณ แคร์กับอีเมลของคุณมากนะฮะข้อมูลในนั้นมากนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุแล้วเข้าไม่ได้นะครับ ก็ควร ดูนะฮะแล้วก็ลอง ทำตามสักครั้งหนึ่งนะฮะว่าว่ามัน เวลามันเกิดขึ้นมาอย่างนั้นจริงๆแล้วเราจะนึกถึงมันไหมนะครับลองดูก็ได้นะมันไม่เสียหายอะไรเลยนะครับเพราะว่าอีเมลส่วนใหญ่ของผมผมก็จะใส่เป็นข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างยิบนะฮะเวลา เกิดทะลึ่งบางวันลืมรหัสผ่านอยู่ดีลืมรหัสผ่านแล้วมันก็เข้าไม่ได้ไปเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยเราไปกู้นะฮะแค่ไม่กี่แป๊บเดียวไม่กี่ชั่วโมงนะฮะมันก็ติดต่อกลับมา เราก็กลับมาใช้อีเมลได้นะครับแต่ว่า ในอีกกรณีหนึ่งในอีกคนหนึ่งนะฮะ ใส่ข้อมูลไปมั่วแล้วพอจะมากู้รหัสผ่าน ก็กู้ไม่ได้นะครับติดต่อเข้าไปเขาก็ไม่รู้ว่า ใช่เจ้าของอีเมลตัวจริงไหมนะครับเอาล่ะทีนี้งานยุ่งเลยไม่รู้เขาจะคืนให้ได้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับไปโทษเขาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าบางที เราก็ต้องช่วยกันนะฮะแล้วเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะครับในเรื่องนี้นะฮะมันเป็นข้อมูล มันเป็น ที่เก็บ ข้อมูลของเราตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญถ้าเราเห็นความสำคัญของมันเราก็ต้องให้เวลากับมันนิดนึงนะฮะส่วนใครที่ สมัครอีเมลไปแล้วนะฮะส่วนใครที่สมัครอีเมลไปแล้วแต่ว่าพลาดนะฮะพลาดในเรื่องของการตั้งรหัสผ่านตั้งชื่อวันเกิด อายุลืมใส่เบอร์ลืมใส่อีเมลสำรองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตอนนี้คุณยังเข้าอีเมลได้มันยังไม่สายนะครับ รีบกลับไปแก้ไขนะฮะในสิ่งที่มันควรจะทำที่มันถูกต้องนะฮะก่อนมันจะสายวันหนึ่งคุณเกิดลืมอีเมล หรือ accident ไปนะฮะคุณจะได้ไม่มาเสียใจทีหลังนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ค่อนข้างบ่นนะ <laughs> ยาวเลยนะฮะแต่ก็หวังดีนะหวังดีกับทุกๆคนนะอยากมีอะไรดีๆก็อยากมาแนะนำนะครับบางคนพลาดไปแล้วผมก็พยายามช่วยเหลืออยู่นะฮะด้วยความเต็มใจเลยนะพูดจริงๆนะในเรื่องในเรื่องนี้ผมช่วยเหลือด้วยความเต็มใจแต่ว่าบางคนที่ยังไม่พลาดนะครับตอนนี้คุณยังมีโอกาสคุณยังมีเวลาอยู่นะฮะก็กลับไปแก้ไขนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะไม่เจอกับเหตุการณ์นี้ <laughs> นะครับ ที่มัน อาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียดายเสียใจนะฮะกับกับอีเมลของคุณตรงนี้นะฮะที่คุณใช้ มาอย่างนานนะครับ ผมก็หวังว่า เหตุการณ์นี้คงจะไม่เจอกับทุกๆคนนะครับ แต่ก็เพื่อความไม่ประมาทก็อยากจะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมาก สวัสดีครับ